ยว ทั้งผัดซีอิ๊ว ผัดกะเพราเป็ด เมนูดังๆทั้งนั้น
ปลาดุกย่าง
ปลาดุกอีกร้านหนึ่งปลาดุกก็ร้านดังครับพัฒนาการ ให้ได้ที่เลย ท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ เมนู มื้อเที่ยงของเราครับ เราอยู่ที่สวนดำเนินสะดวก บ้านอาจารย์ประกอบกิจคนดังใจดีครับ อาจารย์เมนูมื้อเที่ยงนี้มีอะไรพิเศษครับ
นี่มา
นี่ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ ปากเป็ดตีนเป็ด
เดี๋ยว
นี่เลยสุดยอดเลยอ่างเปาตัวทางเลยนี่ อาจารย์เหลือยังครับ ต้มยำปลากระป๋อง
ยังครับ
กางเกงอะไรอ่ะ ชาดเก่งจัง
กินข้าวไหมลูก
มาแล้วครับเลขาที่จะมาช่วยครับ
เป็ดไหม
ครับอันนี้ก็ เตรียม ที่จะมาอุ่นนะครับ นึ่งเป็ดนึ่ง
เป็ดนึ่งไก่
เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจับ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 
นี่ไข่ต้มฉัด
นะครับ เรามี ปากเป็ดคอเป็ด
ลิ้นเป็ดนี่อร่อยนะ
ลิ้นเป็ด นี่ครับ นี่ครับ ขณะที่เรากำลังทำต้มยำปลาป่องไว้ด้วย อันนี้ก็สลับด้วยนี่ครับเดี๋ยวมาอุ่น
เป็นซึ้ง
ซึ้งซึ้งครับ
ซึ้งซึ้งมากเลยนะ
ซึ้งซึ้งมากเลยน้ำตาร่วงเลย <laughs> นี่ครับ ขอเป็ดปากเป็ด ร้านเจ๊ต้อยนครชัยศรีครับเมื่อเช้านี้จัดมาครับ10 กล่อง ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งผัดซีอิ๊ว ผัดกะเพราเป็ดเมนูดังๆทั้งนั้น
ปลาดุกย่าง
ปลาดุกอีกร้านหนึ่งปลาดุกก็ร้านดังครับพัฒนาการ จัดมา7 ตัว คุณภรรยาก็บอกอร่อยมากๆอร่อยมากๆนี่ครับ เดือดยังพี่ น้ำเดือดได้ที่ครับเอาเป็ดลงไปครับเป็ดลงไปครับ ตอนนี้ก็รอครับ
เอาอีกไหมลูก
เอาละครับพี่น้องครับอาจารย์ใช้ได้ยังครับผ่านไปประมาณ 5-6 นาที นี่โอ้โห เมนู ไม่ธรรมดาเลยครับนี่ครับเป็ดอบ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมารับประทานกันครับ